สนุกมากครับ ครับก็ได้เป็นเป็นได้ไปเจออากาศหนาวๆเย็นๆแล้วก็ เราได้เป็น หัวหน้าทัวร์เป็นไกด์นำน้องๆสองคนนั้นไปเที่ยว
อืม อืมใช่
เพราะว่าสองคนนั้นเขาเหมือนแบบเขายังไม่เคยไปญี่ปุ่น
อืม
เราเคยไปญี่ปุ่นมาบ้างแล้วเราก็มีโอกาส พาไปในสถานที่ที่เราเคยไปไปสถานที่ช้อปปิ้งต่างๆแล้วก็สถานที่สวยๆต่างๆเนี่ยครับ
เราก็คือเป็นหัวหน้าทัวร์ทำ plan เองทั้งหมดเลยให้น้อง
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับก็แค่แนะนำในสิ่งที่แบบเราเคยไปแล้วเราไปแล้วแบบเราแบบเอ้ยสวยเอ้ยชอบแล้วก็ปกติคนเขาไปญี่ปุ่นไปโตเกียวกันเนี่ยเขาก็จะไปที่นั่นอะไรเงี้ยเราก็พาน้องไปเป็นไกด์พาไปอะไรเงี้ยครับ
ไป อันนี้ไปกี่วันคะทริป
ไปมาห้าวันครับ
อืมก็ประมาณทริปสั้น
ทริปสั้นๆก็จะมีทั้งในเมืองแล้วก็ นอกเมืองหน่อยก็จะเป็นไปดูฟูจิ ครับแล้วก็ไปเล่นลานสกีที่ฟูจิเทน
ๆเป็นยังไงบ้างคะสองคนนั้นตื่นตาตื่นใจเลยไหมคะ
ตื่นตาตื่นใจครับชอบแต่ว่าทั้งสองคนจะจะชอบต่างกัน
อืม
อย่างยูโรเนี่ยเขาจะชอบแนวแบบช้อปปิ้งมากกว่าเขาก็จะไปซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เน้นสายช้อปปิ้ง
เน้นสายแฟชั่น
แฟนแฟน
ไปแบบช้อปปิ้งแบบ ตามสถานที่ต่างๆชิบูย่าฮาราจูกุอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้มเขาจะเน้นแบบ
อืม ธรรมชาติ
ธรรมชาติชอบสกีชอบหิมะ ชอบสถานที่สวยๆถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พี่เบนเองชอบแบบไหนคะ
จริงๆแล้วตอนแรกเลยอ่ะผมชอบแบบยูโรนะ
อืม
ผมชอบเวลาผมไป
เข้าไปชอบไปอะไร
เข้าไปอยู่ในตัวเมืองก่อนแต่ว่าพอหลังจากที่เราเริ่มไป หลายครั้งขึ้นเราก็อยากไป นอกเมือง ถ้าไปหนาวๆเราก็อยากไปเจอหิมะเพราะว่าประเทศเราไม่มีอะไรเงี้ยเราก็อยากไป เจอหิมะเจออากาศหนาวไปเล่นสกีอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเล่นสกีด้วยอะไรเงี้ยก็ ชอบแนวนั้น มากกว่าแต่ว่าถามว่า ไปเวลาไปครั้งหนึ่งส่วนใหญ่ หลังๆผมก็จะไปทั้งคู่ เราก็จะไปในใน long term หน่อยไปแบบ
ไปแบบ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อยู่ในเมือง
เราจะได้ทำหลายอย่างหน่อย
ใช่ครับใช่ไหนๆเราไปทั้งทีเราก็ไปนอกเมืองด้วยแล้วก็เข้ามาในเมืองด้วย
มีวีรกรรมอะไรไหมคะสองวันนั้นมีความแบบแสบหรืออะไร
วีรกรรมแสบๆไม่ค่อยมีครับเพราะว่าเขาจะเดินตามผมแบบเดิน
อ๋อคือเขาที่แบบไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้น
<laughs> ครั้งแรกครั้งแรก แต่ว่า ทั้งเข้มทั้งยูโรบอกว่าอืมมาคราวหน้าผมไม่กลัวแล้ว
แสดงว่าแสดงว่าต้องมีทริปหน้าแบบ เอาแน่
ใช่เขาก็บอกว่าแบบสนุกได้ได้มาต่างประเทศครั้งแรกสำหรับการท่องเที่ยวที่ไม่เกี่ยวกับงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็สนุกเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมากันอีก แต่ว่าแบบจะไปประเทศไหนเดี๋ยวค่อย plan กัน ประเทศนี้เขาก็มาครั้งแรกเขาก็จะงงๆหน่อยเพราะว่าญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษเขาเขาจะเขียนภาษาอังกฤษค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบแอบแอบดูแอบแอบแบบเอ๊ะเราทำอะไรเราทำแบบไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
ๆยังไม่ยังไม่ยังไม่คุ้นชินเลยไม่ค่อยได้อะไรมาก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยค่ะตอนนี้ รื่องหัวใจเป็นไงบ้างคะ
เรื่องหัวใจตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ครับ
อืมก็เราก็เพื่อนๆก็น่าจะทยอย
เพื่อนเพื่อนน้องๆอันนี้
น้องๆอันนี้น้องๆด้วยใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนน้องๆอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสถานะหัวใจเขาเป็นยังไงครับผม
หมายถึงว่าเพื่อนๆเราแบบตามวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะแบบเริ่มทยอยเข้ามีลูกมีลูกมีครอบครัว
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ก็ ก็เริ่มมีครอบครัวกันบ้างแล้วนะครับบางคนมีลูกแล้วแต่ว่า ในในกลุ่มผมอะยังดีที่แบบยังมีคนที่ยังโสดอยู่เหมือนเรา
อ๋อเรายังเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เคว้งเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับแต่ว่า มันก็ มันก็มีคนคนคุยบ้างแต่ว่ายังไม่ได้แบบ commit อะไรอย่างขนาดนั้นว่าแบบเออเราแบบเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเรามองไว้ไหมคะว่าวัยเรามันก็น่าจะเริ่มถึงเวลาแล้วแล้วที่จะต้องเริ่มวางแผนครอบครัว
ใช่ครับใช่จริงๆแล้วอะวัยตอนแรกที่ก่อนเข้ามาทำงานด้านนี้เลยคือวางไว้แบบ
สามสิบ
สามสิบสามสิบห้า
ส่วนใหญ่เขาจะวางสามสิบนิด
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
ตอนนี้เราก็
ใช่เราถึงวัยนั้นแล้วแต่ว่าณตอนนี้ด้วยด้วยการทำงานเรายังทำงานเหมือนแบบเจ็ดวันบางทีถ่ายสองเรื่องมันเจ็ดวันแล้วก็ไปถ่ายต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เราถึงวัยนั้นแล้ว
มันยังไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่า จริงๆแล้วก็เราก็ปล่อยตาม ตามโอกาสเขาเรียกว่า
ไม่ได้เร่งไม่ได้
ไม่ได้เร่งรีบอะไรหรือว่าเจอใครเราก็ เราก็ค่อยศึกษากันยังยังแบบเหมือนแบบก็ยังเปิด ครับ
จริงๆพี่เบนได้แบบว่าตัวพี่เบนเองอยากมีครอบครัวอยากมีลูกอยากมีอะไรอย่างงี้อยู่
ณตอนนี้ ยังยังโฟกัสเรื่องงานอยู่ครับ ยังไม่ได้คิดว่าแบบ เราจะมีครอบครัวเราจะมีลูกหรืออะไรยังไงเพราะว่าเรายังมองมองภาพไม่ออกว่าแบบถ้าณตอนนี้เรามีครอบครัวเรามีลูกแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ว่าอีก ห้าปีข้างหน้าอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยอีกห้าปีข้างหน้าอาจจะอาจจะมองภาพอีกแบบหนึ่งอาจจะอยากมีครอบครัวอาจจะอยากมีลูกหรือว่ายังหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นพัฒนาไปไปทีละ step
แล้วอย่างผู้ใหญ่ได้มีถามไหมคะอย่างแบบบางคนอาจจะเร่ง
คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ครับ
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ผม ปล่อยมากเขาบอกว่าก็ ถ้าถ้า ยังทำงานอยู่อะไรเงี้ยยังโฟกัสเรื่องงานอยู่ก็ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร ใช่ครับมีเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ไม่ได้เร่งรีบอะไร
อะหลายคนแซวแบบว่าไม่ค่อยเห็นพี่เบนถอดถ่ายรูปถอดเสื้อถอดโชว์หุ่นเท่าไหร่เลย
อ่าถอดเสื้อโชว์หุ่นเมื่อไหร่ครับคุณผู้จัดการ ใช่ครับก็เดี๋ยว
เออ ใช่ไม่ไม่ไม่ค่อยถอดเลยหลายๆคนแบบอยากเห็น
เดี๋ยวน่าจะมีถอดในเรื่องถัดไปนะฮะยังไงก็ อาจจะมีบ้าง
จริงๆเราเป็นคนขี้เขินด้วยใช่ไหมคะพี่เบนส่วนหนึ่ง
แล้ว ส่วนหนึ่งด้วยครับส่วนหนึ่งด้วยเราก็เราเป็นคนขี้เขินด้วยแล้วก็ด้วยด้วย character มันมันไม่ได้แบบ คนเป็นคนถอดอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็อาจจะมีมีบ้างเล็กๆน้อยๆหลังจากที่กลับมาจากญี่ปุ่นก็โดนสั่งมาเหมือนกันว่าให้ไปฟิตหุ่น
แต่หลายคน ก็คือแบบพอฟิตแล้วมันก็รู้สึกแบบเอ้ยเราฟิตมาเหนื่อยทั้งทีเราก็อาจจะอยากแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ก็ เดี๋ยวรอดูครับว่าฟิตหุ่นมาแล้ว
จะเตรียมคืนกำไรให้แฟนๆเนาะ
เราจะคืนกำไรให้กับแฟนๆหรือเปล่า อาจจะอยู่ใน ไอ จี หรือว่าอาจจะไปอยู่ในละครเรื่องหนึ่ง
รอเลยซัมเมอร์นี้ซัมเมอร์นี้
ซัมเมอร์นี้
พอทันไหมทันไหมทันไหม
อาจจะไม่ทัน <laughs> แต่ก็ไม่แน่
อ่าต้องรอ
อาอาจจะมีอาจจะมีก็มีโชว์นิดๆหน่อยๆอาจจะมีครับแต่ว่า เดี๋ยวมีแน่ๆครับ